สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องอาจารย์หน่อย Nitcha Horo Channel ช่องแม่หมอสายดาร์กนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ หลังจากที่ กลับมาเล่นกลับจากการเล่นสงกรานต์กันแล้วนะคะสำหรับในช่วงเวลา วันหยุดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์หน่อยอยากจะมาทำคลิปนะคะ เปิดไพ่ทำนายดวงให้กับพวกคุณค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยอยากจะทำในหัวข้อที่ว่า คนที่ไม่ได้คุยกันมาเป็นเวลานานๆแล้วเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เขาคิดอย่างไรนะคะ ก็เหมาะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ยังมีคนในใจนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ไม่ว่าจะจากกันด้วยดีหรือว่าจะจากกันแบบแบบไม่ดีก็ตามนะคะค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใช้ไพ่ทาโร่กันนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะตั้ง จิตสมาธินะคะ แล้วก็ส่งสมาธิมาที่ไพ่ของอาจารย์หน่อยนะคะ การดูดวงเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนค่ะ ไม่สามารถนำไปตัดสินใจหรือว่าทึกทักว่าเป็นเรื่องของตัวเองได้นะคะ ไม่อินไม่ดราม่านะคะ รับชมเพื่อเป็นความบันเทิงค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้พูดคุยกันมาเป็นเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะ Two of Cups นะคะ Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็มาไพ่ Eight of Swords นะคะ คุณและเขานะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกร หรือว่าเป็น ชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณและเขานะคะก็ไม่น่าจะ ได้ติดต่อกันแล้วจริงๆนะคะ มีความคิดถึงกัน มีความตระหนักมีความใส่ใจกันอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ มีการแอบส่องแอบดูแอบติดตามกันนะคะ Eight of Pentacles นะคะ ก็คือตอนนี้กำลังวุ่นวายกับเรื่องของการเงินนะคะ หลายๆท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะกำลังอยู่ในช่วงของการคิดโปรเจกต์ใหม่ๆในการหาเงิน หรือว่าอาจจะอยากเสี่ยงโชคดูนะคะ มีไพ่ Eight of Swords ด้วยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความ ทิฐิมานะนะคะ ความคิดว่าเออมันเพียงพอแล้ว ความไม่มั่นใจ ความรู้สึก ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบเดิมๆอีก ไม่อยากให้เกิดมาจากความเจ็บช้ำเกิดขึ้นอีกกับตัวเองนะคะ ก็เป็นพลังงานแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะตรงกับทุกคนนะ กับคนที่รอดูของอาจารย์หน่อยในวันนี้นะคะ ว่าเป็นพลังงานแบบนี้หรือเปล่า ถ้าตรงก็ไปต่อนะคะ โอเค เรามาดูกันค่ะว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้กับคนที่คุณไม่ได้พูดคุยแล้วเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มีไพ่ Temperance นะคะ มีไพ่ Knight of Wands นะคะ มีไพ่ Ace of Pentacles นะคะ ณ ตอนนี้ตัวเขาเองนะคะ ก็อยู่ในภาวะอาการของการปลงนะคะ ไม่รู้สึกมีความสุข ไม่ค่อยสนุกกับชีวิตที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ คือ อยู่ไปวันๆนะคะถามว่ามีความทุ่มเทกับโฟกัสไปกับเรื่องใดก็คือเป็นเรื่องงานเหมือนกับที่คุณเป็นนะคะเป็นเรื่องของการงานแล้วก็เป็นไพ่เรื่องของการอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองนะคะถามว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะในช่วงเวลาหลังจากนี้นะคะมีไพ่ Page of Cups คือตอนนี้นะคะเป็นไพ่กลับนะคะเป็นไพ่ reverse ก็คือเขาไม่ ทุ่มเทกับเรื่องของความรักนะคะ ไม่เอ่อ ไม่จริงจังกับใครนะคะค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆแล้วก็โฟกัสอยู่ที่ความสุขของตัวเองนะคะมีไพ่ The Stars ก็คือสนใจในเรื่องของโซเชียลอาจจะ อยากจะมาทำอะไรใหม่ๆใน เรื่องของโลกของโซเชียลอาจจะเป็น influ นะคะหรือว่าอาจจะเป็นทำเรื่องของการรีวิวนะคะหรืออยากที่จะมีตัวตนนะคะในเรื่องของการทำเพจหรือว่าทำโซเชียลอะไรต่างๆที่เขาอยากจะเป็นนะคะแล้วก็ณตอนจุดนี้เขาไม่มีความคิดหรือความรู้สึกที่อยากจะรักใครหรืออยากที่จะจริงจังกับใครอีกเลยนะคะเพราะว่าในสิ่งที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อ เขาเคยคิดแล้วมันไม่สำเร็จนะคะแล้วก็มันทำให้เกิดปัญหานะคะเดี๋ยวอาจารย์หน่อยจะจับถามเพิ่มเติมนะคะว่าในความคิดที่เขามีต่อคุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นะคะความคิดที่เขามีต่อคุณค่ะ นึกถึงเขาไว้นะคะมีไพ่ Queen of Swords นะคะ มีไพ่ Devil นะคะมีไพ่ The Fool นะคะ Queen of Swords นะคะคือ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นไพ่เป็นไพ่ reverse นะคะก็คือว่าเขามองว่าคุณเองคงไม่ได้ อยากจะมีพลังงานอะไรที่ส่งไปถึงเขาอีกแล้วนะคะความหวังดีความปรารถนาดีที่คุณเคยมีให้กับเขาเนี่ยคุณได้ ถอนมันกลับมาแล้วก็ คุณคงที่จะไปให้เวลากับตัวเองแล้วในเรื่องของการที่จะดูแลความสำเร็จให้กับตัวเองกับชีวิตของตัวเองแล้วก็หาความสุขให้กับตัวคุณเองนะคะ ตัวเขาเองหลายๆคนเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับมีไพ่เดวิลคือเขายังคิดถึงคุณยังลุ่มหลงคุณ ยังมีความคิดหลายๆอย่างยังคงโทษตัวเองยังคิดถึงในสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดแล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยบางคนเนี่ยตัวคุณอาจจะบล็อกเขานะคะแล้วก็หรือไม่ก็ตัวเขาอาจจะบล็อกคุณแต่ที่เกิดขึ้นจากการบล็อกนั้นเนี่ย ทางอาจารย์หน่อยบอกได้เลยว่า ตัวเขาไม่ได้อยากจะบล็อกคุณซะทีเดียวนะคะแต่ว่าเขาอาจจะบล็อกเพราะว่าถูกใครบางคนเนี่ย บอกให้บล็อกนะคะเพื่อที่จะ ไปไปเริ่มต้นกับคนใหม่ๆกับกับชีวิตใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นหรือตัวคุณเองอาจจะเป็นฝ่ายบล็อกเขาคือใครก็ได้นะคะเป็นฝ่ายบล็อกคือตอนนี้ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้อยากจะ บล็อกคุณแล้วนะคะมีความคิด คิดถึงนะคะแล้วก็มีความผูกพันหลงเหลืออยู่นะคะมีไพ่ The Fool นะคะถามว่าเขารู้สึกยังไงเขาก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็เองก็คงไม่ได้คิดจริงจังอะไรกับเขาแล้วนะคะคุณก็คงจะไป enjoy กับชีวิตสนุกสนานของคุณไปแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะ อยากที่จะกลับมาทุ่มเทอะไรกับเขาอีกอีกแล้วนะคะนี่เป็นความคิดของเขานะคะแล้วเรามาดูกันต่อค่ะว่า แล้ว เขาคิดจะทำยังไงต่อไปนะคะกับความเงียบเฉยของคุณ เขาจะทำยังไงต่อไปคะใครคนนั้นคุณหลับตานึกถึงเขานะคะ Six of Cups นะคะยังคงคิดถึงยังคงปรารถนาดีนะคะมีไพ่ Knight of Swords นะคะ เขาคิดว่านะคะเขาเอ่อยังจะอยากส่งความปรารถนาดีให้กับคุณยังมีความคิดที่ดีๆให้กับคุณนะคะมีไพ่ Knight of Swords จะเป็นไพ่เอ่อ Reverse ก็คือไพ่ไพ่กลับหัวนะคะ คือเขาคิดว่าเขาคงจะ เอ่ออยากกล่าวคำขอโทษคุณแต่ก็คิดว่าคุณ น่าจะนะคะสิ่งที่เขาคิดน่าจะให้อภัยเขาแล้วก็น่าจะมองข้ามในความผิดพลาดที่เขาละเลยที่เขาไม่ใส่ใจนะคะที่เขาไม่อยากจะ แสดงความชัดเจนจริงจังกับที่ผ่านมาแล้วณตอนนี้นะคะไพ่ Nine of Swords นะคะเป็นไพ่ ของความตื่นรู้นะคะเขารู้แล้วล่ะค่ะว่าคนที่คิดถึงเขาคนที่รักเขาคนที่ปรารถนาดีกับเขาคือใครนะคะมีไพ่ Three of Swords นะคะก็คือ รู้แล้วว่า หลังจากนี้เนี่ย ความมั่นคง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารหรือความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเนี่ยมันเขาจะไม่ได้รับอีกต่อไป สิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นก็คือว่าเขายังอาจจะยังไม่ได้ติดต่อมานะคะแต่ว่าได้แต่ต่อเนื่องในเรื่องของการส่งความปรารถนาดีให้กับคุณต่อไปนั่นเองก็คืออย่างที่จะไม่หยุดที่จะรักหรือว่าคิดและปรารถนาดีกับคุณนะคะ ค่ะอาจารย์ขอดูไพ่ข้อความนะคะ ไพ่ Angels นะคะว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับพวกคุณบ้างก่อนที่จะปิดท้ายคลิปนี้นะคะ มีไพ่ Retreat ค่ะห่างกันสักพักเพื่ออะไรจะดีขึ้นนะคะ Give your relationship relationship a chance นะคะ Release your ex นะคะไพ่ก็ออกมาค่อนข้างที่จะตรงเลยทีเดียวนะคะก็คืออยากให้ต่างคนต่างฝ่ายนะคะกลับไปดูแลตัวเองนะคะไปฟื้นฟูนะคะที่จะ dis หัดมันเป็นเวลาที่คุณจะต้อง disconnect กับตัวเขานะคะในเรื่องเกี่ยวกับโลกนี้นะคะคุณอาจจะต้องหยุดในการส่องแล้วก็การเสพโซเชียลไปสักพักหนึ่งเลยนะคะแล้วก็คุณก็ควรที่จะให้เวลากับสิ่งใหม่ๆนะคะ give your relationship a chance ก็คือว่า กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่คุณเข้ามาเนี่ยคุณต้องปล่อยตัวเองให้ได้เรียนรู้กับคนใหม่ๆบ้างนะคะ work on your partnership นะคะเรียนรู้คนใหม่ๆบ้างอย่าไปยึดติดกับคนเก่าๆนะคะ release your ex นะคะก็คือ The time has come to clear your energy นะคะ ก็คือว่าปล่อยผ่านกับพลังงานเก่าๆ พลังงานลบๆนะคะ ก็ขึ้นปีใหม่ไทยแล้วนะคะ อาจารย์หน่อยก็หวังว่าพวกคุณก็คงจะได้เวลาในการที่จะปิดฉากความรักความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งที่มันสร้างความเจ็บช้ำ สร้างทั้งความสุขมาให้กับคุณ ก็อย่าลืมขอบคุณเขาขอบคุณ โชคชะตานะคะ ที่นำพาให้ทั้งคุณทั้งเขามารู้จักและได้สัมผัสกับความรู้สึกที่แท้จริงของความรักค่ะ และนี่ก็คือการอ่านพลังงานไพ่ของอาจารย์หน่อยในวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคลิปใหม่ๆได้ในวันวันอื่นๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะติดตามกันต่อไปนะคะเม้นรับไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นคำคำทำนายดีๆนะคะ สิ่งดีๆ แล้วก็คอมเมนต์ไว้เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย